อ่ะสวัสดีครับคุณเล็ก
ค่ะ
อ่ะพอคุณไม่ได้ดับเครื่องยนต์สิเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วกุญแจอยู่กับตัว
ค่ะ
เวลาลงจากรถมันจะมีเสียงสัญญาณเตือนเนาะ เออ ติ๊ดติ๊ดติ๊ดให้รู้ว่าตอนเนี้ยลืมดับเครื่องยนต์ในเวลาจอด
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเป็น มันจะเป็น keyless นะ เป็น keyless ก็คือรถ Corolla Cross มันจะค่อนข้างที่จะเป็นรถที่มีเทคโนโลยีนะครับ มันเป็นไฮบริดนะครับ keyless ตัวนี้มันก็ต้องใช้ร่วมกับตัว Push Start เราไม่ต้องใช้กุญแจแบบนี้ละนะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจแบบนี้ในการที่จะต้องมานั่งไขนะครับ พอเข้าไปในรถเราก็กดปุ่ม Push Start ได้เลย ทีนี้ด้วยความเป็นอัจฉริยะของมันเนี่ย ก็สงสัยนะว่าในระหว่างที่เราลงมาทำธุระอย่างเช่นปกติคนทั่วไปอะนะ ชอบลงไปกดตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็ไม่ได้ดับเครื่องยนต์ แล้วถ้าเกิดมีการโจรกรรมรถขึ้นมา รถก็หายสิ
ก็ มันก็ต้องมีระยะในการ
ไม่รู้ว่าแต่ว่าคิดว่าทางวิศวกรยานยนต์ของ
ห่างจาก กุญแจ
Toyota หรือว่าของยานวิศวกรยานยนต์โดยทั่วไปอ่ะเขาก็ต้องคิดที่จะป้องกันจุดนี้ไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้ากุญแจอยู่กับตัวแล้วโดนโจรกรรมรถยนต์เนี่ยมันจะไปได้ในระยะทางยังไง เอาไปได้จริงไหม ขโมยไปได้จริงไหมนะครับ หรือว่าเขากำหนดด้วยช่วงเวลานะครับ เดี๋ยวเราดูกันอ่ะกุญแจไว้ที่คุณ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองวันนี้เราลองขโมยรถตัวเองกันดูแล้วกัน โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน Corolla Cross กันแล้วนะครับ ทีนี้กุญแจเนี่ยมันอยู่ด้านนอกอยู่กับสมมุติว่ามีเราออกไปทำธุระกดตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ แล้วรถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ หน้าจอเขาจะขึ้นเตือนมาเลยว่าตรวจไม่พบกุญแจนะครับ ตรวจสอบตำแหน่งกุญแจนะครับ จะเห็นจากจุดนี้นะครับ จะเห็นจากจุดนี้นะครับ หน้าจอมันจะเตือนขึ้นมาแล้วว่าตรวจสอบไม่พบกุญแจ แต่เครื่องยนต์ก็ไม่ได้ดับนะ เครื่องยนต์ก็ไม่ได้ดับ ทีนี้ถ้าเกิดมีการ โจรกรรมในระหว่างที่ เจ้าของรถ ลงไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะไปหยิบของหรือว่ากดตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ทีนี้ผู้ไม่ประสงค์ดี นะครับ ขึ้นมาในรถแล้วก็จะขับรถหนีไปละ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองขโมยรถตัวเองดู นะครับ กดรีเซ็ตใหม่ไปที่ศูนย์ละ พอเริ่มขับออกมานะครับ เสียงสัญญาณเตือนเนี่ย มันก็จะเตือน นะครับ เตือนทีหน่อย มันมีเสียงสัญญาณเตือนทีหน่อย หน้าจอก็ยังขึ้นคำว่าตรวจไม่พบกุญแจ นะครับ หน้าจอก็ยังขึ้นว่าตรวจไม่พบกุญแจเหมือนเดิม ทีนี้เราลองวิ่งไป ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที เราจะดูทั้งเรื่องของระยะทางแล้วก็เรื่องของเวลา นะครับ ว่าทางวิศวกรโตโยต้าเขา กำหนดเงื่อนไข ของการใช้ตัว keyless ตัวนี้ยังไง นะครับ ถ้ากุญแจไม่อยู่ในรถแล้ว สามารถโดนขโมยได้ไหม ระยะทางจากจุดที่เราขับออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะขับไปทางหน้าหมู่บ้านเนี่ย มันมีระยะทางประมาณสัก แปดร้อย เมตรนะครับ โดยประมาณ แปดร้อย เมตร ตอนนี้วิ่งมาได้ เจ็ดร้อย เมตรละ แปดร้อย เมตร ก็ยังไม่มีสัญญาณเตือนอะไร นะครับ ยังไม่มีสัญญาณเตือนอะไรเพิ่มเติม ก็ เดี๋ยวเราจะออกไปจนถึง ปั๊มปตท.ข้างหน้านี้แล้วกัน ดูซิว่าจะเป็นยังไงมั่ง ตอนนี้ก็หนึ่งกิโลละ เวลา ใช้ไปสองนาทีนะครับ เครื่องยนต์ก็ยังไม่มี แสดงอาการเตือนอะไร ตอนนี้ก็วิ่งไป หนึ่งกิโลกับอีกสามร้อยเมตร เดี๋ยวเราลองเช็คดูที่ประมาณสัก ระยะทางที่สองกิโลดีกว่า ดูซิเป็นยังไง ตอนนี้เราวิ่งมาได้ สองกิโลกับอีกสามร้อยเมตรละ เดี๋ยวเรามาดูว่า คือเครื่องยนต์ตอนนี้มันก็ยังใช้งานได้ปกติ นะครับ เพียงแต่ว่าหน้าจอมันขึ้น ขึ้นว่าตรวจไม่พบกุญแจ นะ เดี๋ยวลอง ลองไปดูในฟังก์ชันหน้าจอซิว่า มันจะมีอะไรแจ้งเตือนไหม ปุ่ม ปุ่ม control ต่างๆนะครับ ปุ่ม control ต่างๆ ตัวเนี้ยของหน้าจอจะไม่ทำงานอะไรเลย ตอนนี้ใช้แบตเตอรี่ ไฮบริดในการ เปิดแอร์กับ ขับเคลื่อนอยู่ มันเหมือนกับว่ามัน มันก็จะไม่ชาร์จไฟเข้าไปในไฮบริดนะ นะครับ ผล จากการที่ขับรถ โดยที่ไม่มี กุญแจ keyless ติดตัวมาเนี่ยนะครับ รถยังใช้งานได้ปกติ นะครับ แต่หน้าจอมันจะขึ้นว่า ตรวจไม่พบกุญแจ นะครับ แต่รถก็ยังวิ่งไปได้เรื่อยๆเลย ตอนนี้ จะสามกิโลแล้ว ตอนนี้วิ่งไปจะสามกิโลแล้ว นะครับ เวลา นะครับ เมื่อกี้มันเที่ยงยี่สิบห้า ตอนนี้ มันเที่ยงสามสิบสามนะครับ ก็ตกอยู่วิ่งมาแปดนาที แปดนาที ก็ยัง ทำงานได้ปกติ รถยนต์ยังวิ่งได้ เดี๋ยวเราขับไปหากุญแจดีกว่า เท่าที่สังเกตเห็นตอนนี้เนี่ยนะครับ เหมือนกับว่าเครื่องยนต์มันจะไม่ยอมทำงานเลยนะ เครื่องยนต์มันจะไม่ยอมทำงานเลย ตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันขับด้วย ระบบของแบตเตอรี่อย่างเดียวเลย เพราะว่ามันจะขึ้นเป็น หน้าจอตัวนี้เป็น อี วี นะครับ หน้าจอตัวนี้มันขึ้นเป็น อี วี เหมือนกับว่าเครื่องยนต์มันจะไม่ทำงาน แล้ว ถ้าสมมุตินะครับ การสันนิษฐานของการทดสอบครั้งนี้ ถ้าเครื่องยนต์ไม่ทำงาน รถสามารถโดนโจรกรรม วิ่งไปได้ ในระยะทางที่แบตเตอรี่ ไฮบริด จนหมด นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเครื่องยนต์ดับ นะครับ ก็ ไม่สามารถที่จะสตาร์ทติดได้ละ เพราะว่า Keyless ไม่ไม่อยู่ที่รถนะครับ คนที่ขโมยรถไปก็ไม่สามารถที่จะ ติดเครื่องได้ แต่ว่าเนี่ยระยะทางที่ ที่ขับออกมาโดยที่ไม่มีกุญแจเนี่ย ตอนนี้มันก็สี่กิโลละ มันก็เป็นระยะทางที่ไกลพอสมควรละ เรากลับไปหากุญแจกัน ตอนนี้จะเห็นว่ารถยนต์เนี่ย รถยนต์นะครับ วิ่งด้วย แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ แบตเตอรี่จ่ายพลังงานไปที่ล้อนะครับ แล้วก็มันจะมี recharge กลับมาจากการแตะเบรก นะครับ แต่ว่าเมนูฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันจะหายไป ทีนี้เราก็จะดับเครื่อง ปึ๊บ มันมีอะไรผิดปกติไหม ไม่สามารถสตาร์ทขึ้นมาได้ใหม่ละ นะครับ มันจะขึ้นว่าตรวจไม่พบกุญแจนะครับ ตรวจสอบตำแหน่งกุญแจ หน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ หลังจากที่กุญแจไม่อยู่กับตัว นะ ก็จะ วิ่งไปห้ากิโลกว่านะครับ ก็ยังวิ่งไปได้เรื่อยๆ สรุปคุณเล็ก รถ Corolla Cross นี่โดนขโมยได้นะ
อืม แต่ก็คือสตาร์ทไม่ได้ครั้งรอบสอง
ใช่ มันเมื่อกี้ระยะทางที่วิ่งไปนี่มันมันห้ากิโลกว่าเลยนะ ห้ากิโลกว่า สมมุติว่าคนที่ต้องการจะขโมยเนี่ย นะ ถ้าถ้าเขา เตรียมเตรียมรถมาขนถ่ายอีกทีหนึ่ง นะ วิ่งสามารถวิ่งในระยะห้ากิโลแล้วก็ ขึ้นไปในรถยกอ่ะ นะ ก็สามารถที่จะขโมยได้ละ สรุปนะครับ ทางที่ดี ให้ล็อกรถทุกครั้งเวลาลงจากรถนะครับ ปลอดภัยที่สุด นะครับ เพราะจากการทดสอบแล้ว ระบบ keyless มันแค่แจ้งเตือนในระหว่างที่เราลงจากรถโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ดับเครื่อง แล้วมันจะแจ้งเตือนเสียงทีๆอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่รถออกตัวไปได้ประมาณสักสิบเมตร นะครับ แล้วมันก็จะไม่มีอะไรเตือนอีกแล้ว จะมีเตือนที่หน้าจอว่า ไม่พบกุญแจ นะครับ แต่รถยังสามารถขับเคลื่อนไปได้ อย่างน้อยๆ จากจากที่เราทดสอบวันนี้ห้ากิโลกว่านะครับ ในเวลาถึงสิบนาที นะครับ ห้ากิโลสิบนาทีเนี่ย รถก็ยังไปได้เรื่อยๆนะครับ เราก็ไม่ได้เทสจนถึงระบบที่มันตัดการทำงานทั้งหมดนะครับ ก็ เอาสรุปเลย ล็อกรถทุกครั้งนะครับ ล็อกรถทุกครั้งที่ลงจากรถ โอเคคุณเล็ก บ๊ายบาย